This outfit could use some high caliber accessories.
ช็อปปิ้งออนไลน์ที่ LOBA
เขาส่งฟรีทั่ว
เรื่อง
Jump master.
เก่งอะ
This time.
มาร์เก็ตไป
Got a good feeling about this area.
โซน
รถ
Here we go. Ready up. Here goes nothing.
สเต็ปงูกินหาง
Might be something good this way. Here goes nothing.
โอ้
ตรงนั้นไม่กดม่วง
โลบ้า โลบ้าแม่งดี
ใครเอามาติปเปล่า
เอ้า
Jumping.
เกาะม่วงข้างในวิว
กดคิวให้ทำไมนี่ ดีโคย มีเกาะให้กูไหม
ไอ้มาเอาเนี่ยปะ
เอ้า ไม่โน่
เอาปะ
ไม่เล่น มึงไม่ลองเล่นบ้างมึงจะได้แบบ
กู
เก่งมั่ง
ระดับกูต้องใส่กล่องกูขายหมดทีแล้ว
อยากได้วิงแมนเว้ย มีฮอปอัพ เฮ้ยจริงๆ ออกครับออก บีฮอปบีฮอป เฮ้ย
เจอ99หรือ301หรือแปดไลน์บอกเลย
กูเจอพอดีครับ
เจออะไร
99
I have an extended sniper mag
เออ
อ่ะมึงเล่นไปมึงเล่นมา
here.
เล่นไปเถอะ
Level 1.
เล่นไปเถอะเล่นไปเถอะเล่นไปเถอะ
เฮ้ยกูไม่เล่น
เออของแต่ง งั้นกูเล่น
เล่นเฮฟวี่ โอ้โหระเบิดโคตรเยอะ ไอ้นายไปนู่นแล้ว เจอ เฮ้ยใจเย็น
ใจเย็นน้องชาย
Arcstar out.
หนีมันหนี
เจ็บ
Arcstar out.
หนีไปตรงกู อยู่กับกู
ซ้ำให้
อุ้ย โอ้โห
สวย
อยู่ตรงกูอยู่ตรงกู
Frag out.
มันไม่ซ้ำมันซ้ำเดคอยกูหมดแล้ว
มันเข้าบ้านมันเข้าบ้าน
แพทย์อยู่กับมึงไง
They spotted me.
ไปเดี๋ยวกูไปช่วยบ้าง
กรอบม่วงเจ็บ
เกาะม่วงเลย
เออกรอบม่วง
แต่มันก็เจ็บหนักแล้ว
อุ้ย อุ้ย
Hostile right here.
มันปั๊มแล้วนาย ที่ยิงไม่โดนน่าจะโนโค
ให้นาย ขาวแล้ว
Right here.
ตรงนู้นตรงนู้น หนีบแล้วมั้งชุบได้
ชุบไอได้ชุบไอได้
แมตตีฟเลยนุ้ย สวย เอาเรื่องว่ะ
ชุบกูก่อน เดี๋ยวไปเข้าไปชุบไอ
มึงก็มาชุบกู
นายไปปั๊มรอเลย
อุ้ย
มียาบ้างไหม
Thanks for that. Need to recharge my shields.
เฮ้ยขอเก็บดิ
เก็บก่อนเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ยใจหนึ่งก็อยากเล่น Wingman ใจหนึ่งก็อยากเล่น Prowler ว่ะ
แล้วแต่
กูเล่น Wingman อะไร
กูเล่น
มันโดน nerf นะ
มีอัพ
อ่ะใครเล่น Prowler อ่ะ
มีฮอปอ่ะ
มีดิ
มีดิ
เล่นแทนมาติฟเลยแล้วกัน แต่ไปหากระสุนที่หลังอ่ะ
ไปไปไป
เหี้ยเอ้ย
ไอเจอเฮฟ วี่ปิงด้วย
The champion made a poor choice.
อยู่92
ไลท์กูโคตรเยอะเลยตอนนี้
Recharging my shields.
ไป อกตี้เหรอวะ ไม่ไงวะ
ก็3ที่ละ3เฮ้ยซ้าย
ซ้ายมือมี
ปั๊มก่อน ปั๊มก่อนไม่ใช่แบบ
ข้างบนเลยมั้งดูทรง มันจิ้มกันได้เหรอ
เอ้ยเกาะขาวเลยเหรอ
ขวาแล้วก็มี นี่
Body shield here. Level 2.
Thank you
เฮ้ยใกล้อยู่ใกล้อยู่
R99.
มีแล้ว
ใกล้ เพื่อน
Phoenix kit here.
ใกล้
ไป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  วาร์ปอยู่นี่
อยู่นู่นอยู่สลิงอยู่สลิง
Target over there.
วาร์ปวาร์ป
Round 2. Beginning ring countdown.
นี่นี่นี่
Hostile over there.
เห็นปะเห็นปะ
อะไรวะ
นี่เนี่ย
Hostile spotted.
มาใกล้ๆก่อน
กูมีกันเนี่ย
Enemy over there.
ผมไม่โดน โดนโดน
โดน
We're about to get hit with an EMP. Phasing.
ในหลัง โอ้กอทอง
Area compromised.
ขึ้นบ้านได้ขึ้นบ้านได้
ปั๊มก่อน ใช้ถ่ายมาเลยอีกนิดนึงได้ไหม
ไม่ถอยเดี๋ยวถอยไปหาถอยไปหาแล้วไปหา ไอ้นั่นมีไอ้นั่นอยู่นะ
มีคนปั๊มอยู่ในบ้าน
Throwing Arc Star.
เอ้ยมันจะช้อปปิ้งกูช้อปปิ้งมาไอสัตว์
ในบ้านไม่มี
เนี่ย
Enemy spotted.
มี
มาช้อปปิ้งออนไลน์ที่ LOBA เอาดิ
อะไรดีวะเนี่ย
Got you now. Nice choice.
โอ้ครบทอง
You got good taste.
เฮ้ย
Follow the tunnel.
เอาเปิดประตูให้หน่อย
Portal placed. Throw my grenade out.
อุ๊ย เข้าวาร์ปไม่ได้
แทนที่มึงจะเดินออกมาเลย
เจ็บเจ็บเจ็บก็แตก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 
หยุด ตรงวาร์ปตัวนึง
Recharging my shields.
โอ้เล่นยากแล้ววะ
มันมีสามเลยนะ
I hope I can count on you.
คือแม้เสียงมันเปลี่ยนไปปะวะ
เกาะทองเกาะทอง
มันมี hop up อะ
เสียงมันแน่นขึ้นอะ
นายถอยเถอะเชื่อกู
มันวิ่งมันวิ่งวิ่ง
สามตี้สามตี้มันสามตี้แล้ว
มี hop up จริง
เอาเลยเอาเลย
Already inside.
มีไลท์ไหมวะกูลืมช้อปปิ้งไลท์มา
ไรอยู่ตรงนู้น
เจอพอดี
กูทิ้งมาเมื่อกี้
ไอ
สามตี้ เราเสียเปรียบ
มันกล่อง
เกาะ
ก็ลองไลท์แน่นอน
Light ammo here.
ไลท์
เกาะทองด้วยเฮียเมื่อกี้
ศูนย์เลสัตว์เอ้ย
Ooh, I feel good about this care package.
มันเกาะทองด้วยประเด็น
เราไปทำการ ลาดได้นะมันเกาะทองไอ้เหี้ยแต่เกาะทองไม่
ก็รอ
OP เหมือนเมื่อก่อนแล้ว มันก็ OP น้อยลง
แต่มันได้คูณสองแต่มันก็ปั๊มอะไรว่าแบตเตอรี่น้อยน้อยช้าลงอ่ะ ปกติมันปั๊มแบตโคตรไวแต่อันนี้ปั๊ม shield cell ได้คูณสอง
Treasure pack here.
กูตายไปแล้วสิมันเก็บไม่ทัน
Airdrop airdrop เฮ้ยกล่องม่วงใช่ไหมน่ะ
กล่องกาก
Sniper stock here. Level 3.
ถ้ามีคนเห็นเอ้ยไอ้ดอกเปิดแล้วที่เดิมที่เดิม
Enemy spotted.
เฮ้ยชาร์จว่ะ
อีกตีชาร์จ
อีกที่ชาร์จ
สองตัวสองตัวเหมือนกัน
ไม่ใช่ที่เดียวกันไอสัตว์
ไม่ใช่
มีเวทปะวะน่ะ
มิลาดมีมิลาดกับอะไรก็ไม่รู้อะ
ออกเทน
เนี่ย
LOBA
เล่นได้อยู่ในวง ตีหนึ่งอยู่ไหนวะ
มันฉีกไปขวาโน่น
Hostile over there.
ไว้นู่นแล้ว
ตีหนึ่ง
ฉีกเข้ากลางวงอะไร
เดี๋ยวมันเห็นเรามันเห็นเราอย่ายืน
แป๊บนึงกูหาก็อีกตีหนึ่งอยู่ไหนวะ
เฮ้ยชิบหายละ เฮ้ย
โดน
อีกตีหนึ่งอยู่ใกล้ๆเรานาย
ลงข้างล่างแม่งเลย
อีกตีหนึ่งใกล้ๆเราเลย
ลงข้างล่าง
อยู่เมืองข้างหลังมึงอะ อยู่ตรงสามเหลี่ยมอะไอ้
เอาไอ้เหี้ยมึงลากตีลงมาป่ะน่ะเรียบร้อย
ยิงมัน มันอยู่เมืองข้างหลังมันอยู่เมืองข้างหลังเรา
ไปแล้ว ระวังกระจก
ดี
รีบขึ้นโดยด่วน
ตัวเตี้ยเหรอวะ
มันอยู่เมืองข้างหลังเราอะ
ตัวเดียวเปล่า
เออตัวเดียวปะวะ ออกมาไอสัตว์
10 seconds. The ring's close.
ระวังระวังบ้านขวามืออะ
เฮ้ย ไม่ใช่
แป๊บ
แต่เมื่อกี้โดนมันปล่อยทางนี้ใช่ปะวะ
แป๊บนึงนะ
เหมือนมันปล่อยจากตึก
เราอยู่ในวงได้
ตึกไม่ตรงนี้
ใน stream อาจจะเห็นแต่กูอาจจะไม่เห็นก็ได้ใครไม่รู้
I feel good about this care package. Shall we?
มึง stream อยู่ปะเนี่ย
ทีม
อ้าว ไม่รู้
Setting up shop.
โอ้ช้อปปิ้งช้อปปิ้ง นายแต่มันเห็นมึงนะเว้ย เนี่ยมันรู้ละ
แกเนตวะ บอกก็สุดแล้วกัน อันนี้สองอัน ทิ้งหนึ่งอัน
กูเอา grenade ด้วย เซลล์กูมี4อัน
ช้อปปิ้ง ถ้ากูไปปักตรงนู้นอะ
Round 4. Beginning ring countdown.
เช่นนี้ก็แอบเก่งนะอีกตีหนึ่งอะ
นี่มีตีหนึ่งอยู่บ้านนี้แน่เลย
อยู่ในบ้าน อยู่ตรงป้ายอ่ะ
นายโดนไหมอีกแล้ว โหยเหี้ย
ไอ้มันลงมาจากข้างล่าง
You're in view of the enemy.
ใช่มันมาจากข้างล่างโดนอะ
ซ้ายมือมึงอะซ้ายมือมึงอะซ้ายมือมึงอะ นั่นไหนนั่นไหนข้างหน้ามึงอะแถวๆนั้นอะ ต้องไปริมริมวงดิต้นไม้อะ
นายเราต้องลงล่างแล้ววะ
วง
เออ เดี๋ยวขอลองปิงก่อนนะ
บ้านมันก็ไม่ได้อยู่นะบ้านมันก็ไม่ได้อยู่ใน
เราอ้อมทางนี้ได้วะ โอ้ไกลจัด
Let's explore this way.
กูปลาไก่เฮียเลยนะ
ไกลจัดอะ
อยู่ที่สูงเนี่ย
อ้อมตรงนู้นได้วะได้
ไปไหนแกอ้อมไหน
อ้อมไปนู่นเลย
Might be something good this way.
เข้าวงตรงนู้น
1 minute.
ไอ้
Ring's pretty close.
ผ่านตีนเลยนะน่ะตรงนั้นอะ
โหมันอยู่นี่
Hostile spotted.
เออมันอยู่ตรงกลางอะ
เออวะอ้อมมาอย่างงี้
เดี๋ยวกูโยนไป บ้านนี้
Let's explore this way.
จุดมันดีอะ
นู่นไปตรงนู้นได้ ลงเลย
ไหน
อ้อมอ้อมริมอ้อมริมอ้อมริมเขาไป
45 seconds. Tossing jump drive.
อย่าสลิงดีกว่าไหม
โอ้มึงใช้แหวนมันก็เห็นมึงหรอก
เออยังดังเลย
We're close to the ring.
เฮ้ยมันยิงกัน
โดนกูรถหมด
30 seconds left.
เอาเฮ้ย
น็อกแล้วน็อกแล้วไป
เปิดวง
Placing a portal.
เฮ้ยกวดสองตีว่ะ
ทันไหมน่ะมึงไปทันไหมน่ะ
โหมันน็อกสองแล้วไม่ทันหรอก
เร็ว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  จะมาเก็บเลยตอนนี้เอาแล้วเก็บ เลย
I set the portal.
ในบ้านในบ้านในบ้าน
ใกล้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 
ไอ้ข้างหน้ามึงอะ
หน้าเราหน้าเรา
ได้ตัวหนึ่ง
Firing.
Only one other squad left, and I don't do
เกาะแดงเกาะแดงเกาะแดง
Lurking inside. I downed an enemy.
อยู่ข้างล่าง
ล่าง ตาย
สวย
โอ้โหเหี้ยอะไรร้านชี้ฝ่ายเลยกูร้านเต็มตัวเลย
เติมชุบก่อน
เอ้า
กูร้านเต็มตัวเลยเมื่อกี้
เย่
เย้ยทั้งหมดก่อนนะ
โหเฮ็ดแจมได้โคตรสวย
Champions.
เพื่อนพี่เฉย
กำลังเก็บเลยนั่นน่ะ
ว้า